สวัสดีค่ะ มาพบกับมนอีกแล้วนะคะ Ford ออนไลน์นะคะ ตอนนี้นะคะมนจะมาแนะนำนะคะ รถมีคันสุดท้ายสีขาว นั่นก็คือรุ่น Wildtrak ขับ สี่คูณสี่ นะคะ มาพร้อมกับ Roller Shutter นะคะ
แน่นอนว่าคนขับกระบะต้องการให้สัมภาระท้ายรถ ถูกจัดเก็บไว้อย่างปลอดภัย ไร้กังวล Power Roller Shutter ใหม่ เพิ่มความปลอดภัยและฟังก์ชันการใช้งานให้กับเตียงเก็บสัมภาระ มีการออกแบบที่เพรียวบาง แข็งแกร่ง ผสานเข้ากับสไตล์ของ Ranger สวยดูดี และใช้งานง่ายอีกด้วยค่ะ มีปุ่ม สาม ปุ่มในการเปิดใช้งาน Power Roller Shutter หนึ่ง ที่แป้นกุญแจรถ สอง ที่แผงคอนโซล สาม ที่กระบะท้ายรถ กดปุ่มที่แป้นกุญแจ สอง ครั้ง เพื่อเปิดการใช้งานจากระยะไกล เมื่อกดปุ่มเปิดแล้ว Power Roller Shutter จะเริ่มเปิดหรือปิด จนกว่าจะถึงปลายทางด้านใดด้านหนึ่งของกระบะท้าย หากคุณต้องการหยุด Power Roller Shutter เพียงกดปุ่มปิดเพื่อหยุด ถ้าเปิดใช้งานอีกครั้ง Power Roller Shutter จะกลับไปในทิศทางตรงข้ามของการเปิดใช้งานครั้งแรก Power Roller Shutter มีระบบป้องกันการหนีบสัมภาระ โดยระบบนี้จะเปิดใช้งาน หากฝาเลื่อนสัมผัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งระหว่างปิด โดยฝาจะหยุดเลื่อนตรงที่มีสิ่งของมาแทรก ทั้งปลอดภัยใช้งานง่าย Power Roller Shutter ใหม่ของ Ranger เป็นฟังก์ชันที่ยอดเยี่ยม และมีประโยชน์มากสำหรับรถกระบะของคุณ
ราคาของเขาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ คันสุดท้ายส่วนลด สองแสน บาทนะคะ ถึง สองแสน บาทเลยนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นหรือลูกค้าจะเลือกโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ เรายังรับประกันให้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไปชมกันว่ามีโปรอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับโปรโมชั่นที่มนแจ้งไปนะคะสำหรับรถคันสีขาว Wildtrak นะคะขับ สี่คูณสี่ คันนี้นะคะโปรโมชั่น สองแสน นะคะเดี๋ยวนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถโทรเข้ามานะคะหามนก็ได้นะคะสายด่วน ศูนย์ หก หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ เก้า ห้า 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 นะคะหรือทักเพจแอดมินของเรามาได้นะคะเดี๋ยวรอบหน้ามนจะเอาคลิปดีๆนะคะมาฝากกันอีกนะคะว่าตัวไหนนะคะรุ่นไหนที่มีโปรโมชั่นแรงๆแบบนี้นะคะก็ฝากไว้นะคะคันสุดท้ายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มนด้วยนะคะต้องไปแล้วนะคะต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ